สวัสดีครับทุกคนนี่ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม BattleCats นะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชานะครับก็มาสุ่มกาชากันนะครับทุกคนวันนี้ในตู้บากิหันมานะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเราใช้นี้ก่อนตั๋วทองก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ตามด้วยปลากระป๋องนะครับ ก็เลยที่ตั๋วทองกันเลยครับทุกคน อันแรก บอยเลอร์ โอเค ไปตั๋วทอง มีช็อปอีกแล้ว แมวนักดาบ แมวแอปเปิล พอมันมามันมารัวๆเลยแอปเปิล โอ้โหอันนี้มาไม่หยุดครับไอตัวนี้ ตัว super rare ที่ไม่ค่อยได้ใช้ โอ้โหตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วทุกคนไม่นะ โกโก้แคทครับ อ๋อตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันครับทุกคนเซ็ง โอเคทุกคนเรามากดตั๋วรุ้งย้อมใจกันดีกว่าทุกคนกดตั๋วรุ้งย้อมใจ ไปใบแรก โอเค สวยเก่ง เยี่ยม เดี๋ยว โอเคตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง จำหน้ามันได้ last watch ใช่ไหมใช่ครับ last watch โอเค เก่ง ไปครับตั๋วรุ้ง สวยโคตรเก่ง ตัวนี้โคตรเก่งตัวนี้โคตรเก่งตัวนี้โคตรเก่ง ใบรุ้งใบต่อไป ใบรุ้งใบต่อไป อุ้ย ใบต่อไป มิโกะมิตามะใช่ไหมใช่ครับมิโกะมิตามะ ตัวนี้เราใช้เลย ไม่เก็บไว้ครับ กดใบต่อครับใบทอง คือเรากดมาเยอะมากแต่มันยังไม่โผล่มาเลยทุกคน มันยังไม่โผล่มาเลยอูเบอร์แล้ว มันยังไม่โผล่มาเลยครับ กดต่อ อือหือบิชอป พาไปมา พามาทั้งนี่ครับมาทั้งวัดคุณบิชอปมาทั้งวัดแล้ว ตัวทองกันต่อ ยี่สิบใบแล้ว ยี่สิบกว่าใบแล้วเนิร์ดแคทอีกแล้วเนิร์ดแคทก็ดีแต่อยากได้อูเบอร์ อ๋อ ทุกคนเราใช้ ตั๋วทองมาเยอะมากครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใบ ไม่มีอูเบอร์ทั้งตัวครับอูเบอร์ศูนย์ลองนี่เลยครับ ป๋องแมวไปครับทุกคน ป๋องแมว อย่าให้เสียชาติเกิดว่ามันเป็นป๋องแมวกด วูชู อารอน อุ้ย มาครับมามามาตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง อาอุรุฮายามะครับเก่งเก่งใช้ได้ครับแต่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยแต่ว่าเก่งเลย โปโกอีกแล้ว โปโกอีกแล้ว โอ้โหตัวนี้ไม่เคยหยิบมาใช้คาแมน โอ้โหเนยแคทตัวที่หมื่นครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ออกเกอร์แคทครับ วิวแคท วอเตอร์เวทแคท โอ้โหแต่ละตัว ตัวการันตี ได้บากิโอเคโอเคโอเคไม่ซ้ำไม่ซ้ำ เรียบร้อยครับ ได้สองตัวแล้วครับตัวหน้าตู้ที่สามเลยรวมไอ้นี่ด้วยโอเกอร์แคทไอตัวริมเนี่ยไอตัวหน้าแมวเนี่ยได้บากิมาแล้วครับกับคาโอรุเหลือเลสซี่ครับแจ็คแล้วก็คาซึมิครับ ไปเลย ได้แคทไอดาร์คแคทไอด้วยไป มาเห็นสีทองเมื่อกี้แล้วมาเลยมาเลยไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำตัวหน้าตู้ไม่ซ้ำตัวหน้าตู้ไม่ซ้ำตัวหน้าตู้ครับ ไอหุ่นยนต์ ฟอร์จูน วอเตอร์เวท โอ้ย นักมวยมาอีกแล้ว โจรสลัด ตารอนตัวที่ร้าน เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ นักธนู เฮ้ย ซ้ำปะ จำไม่ได้ทุกคน ไม่ซ้ำไม่ซ้ำแจ็คแฮมเมอร์ครับสวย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  นี่ครับทุกคนขาดตัวเดียวเราขาดคาซึมิครับ เพราะเขาหลายร้อยคนทุกตัวแล้ว กดเลยพันห้าร้อยแมว พันห้าร้อยแมว มาทาดอ ตัวนี้เก่งครับแต่ต้องมี เอ็น พี เยอะ แม่มด ไซโคพาส เฮ้ย เดี๋ยว นี้ซ้ำปะซ้ำซ้ำครับซ้ำ มันขาดหนึ่งตัวอย่าซ้ำเลยขอร้อง หนึ่งตัวหน้าตู้ มาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยว หนึ่งตัวหน้าตู้ หนึ่งตัวหน้าตู้ หนึ่งตัวหน้าตู้มันอยู่ไหน โอ้โห ปองแม่หมดแล้ว หนึ่งตัวหน้าตู้หน้าตู้ยังไม่มาเลยครับทุกคน อะไรวะเนี่ย มาโคตรยากเลยกดกันต่อครับ ตั๋วทองสามสิบใบต้องได้อะ กดครับ ไปครับเหลือสองใบไป ไม่หยุดยั้งเดินหน้าแบบไม่หยุดยั้ง ยี่สิบสองใบนี้พระมาอีกแล้ว พระมาบ่อยมาก ไปครับ ปัง เอ้ยมาแล้วมาแล้ว ตัวหน้าตู้ที่ไม่ซ้ำ เยี่ยมเยี่ยม สิ่งที่รอคอย โอ้โหในที่สุดก็ครบทุกตัวครับ ครบทุกตัว เรียบร้อยครับทุกคนครบทุกตัวแล้วตัว collab เรานะครับสำเร็จทุกตัวเลยครับทั้งบากิ เรสึคาโอรุแจ็คแล้วก็คาซึมิครับก็ไปย่อยตัวกันเลย เรียบร้อยครับทุกคนวันนี้ก็สุ่มกาชาไป เกือบหมดตัวนะครับเหลือ เหลือบัตรทองยี่สิบใบนะครับบางทีได้ครบทุกตัวก่อนก็เลยหยุดก่อนเลยครับเก็บไว้สุ่มตู้อื่นนะครับ แล้วก็ เอ็น พี นะครับได้มาเยอะมากทุกคน เอ็น พี เราได้มาทั้งหมด เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เอ็น พี ได้มาโคตรเยอะห้าร้อยยี่สิบเก้า เอ็น พี นะครับก็วันนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณครับที่เข้ามาดูครับขอบคุณครับ